สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง WhoWhereWorld เรื่องน่ารู้ที่ทุกท่านอยากรู้ ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ในแต่ละปี รัฐบาลจีนทุ่มเงินหลายพันล้านเพื่อควบคุมความเห็นสาธารณะ โดยทำการสอดส่องประชาชน ผ่านระบบความปลอดภัย เครื่องมือเซ็นเซอร์ และตำรวจไซเบอร์ ประเด็นเรื่องอิทธิพลทางความคิดสำคัญมากในจีน ในปี สองพันสิบแปด สถาบันวิจัยของสหรัฐอเมริกาประเมินว่ารัฐบาลจีนใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยเกือบ หก ล้านล้านบาท เพื่อทำโปรแกรมสอดส่องประชาชน และยังมีอีกมาตรการหนึ่งที่ทำงานอย่างเป็นระบบเป็นไปตามมาตรการของทางการจีนที่เรียกว่าชิงหลาง ซึ่งเป็นการจัดระเบียบข่าวสารบนโลกออนไลน์ โดยชาวเน็ตหลายคนออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการชิงหลาง ซึ่งได้อธิบายว่าเป็นมาตรการพิเศษของสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีน เป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ควบคุมตรวจสอบและดูแลการใช้งานอินเทอร์เน็ตแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน มาตรการนี้เริ่มประกาศใช้เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยหน้าที่หลักของ ซี เอ ซี คือดูแลด้านการโฆษณาชวนเชื่อและการต่างประเทศ เช่น การกรองข่าวสารบนโทรทัศน์ การเซ็นเซอร์ภาพข่าว และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม มีความรุนแรง ตามที่เห็นว่าสมควร รวมถึงการจัดระเบียบและควบคุมพฤติกรรมที่ทางการเห็นว่าไม่เหมาะสมของฟ่านชวน หรือกลุ่มแฟนคลับชาวจีน ดังนั้น เรามาดูกันว่าเรื่องนี้เคยส่งผลกระทบกับคนที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนคนไหนกันบ้าง มันเริ่มกันที่คนแรก แจ็ค หม่า มหาเศรษฐีโลกชาวจีน ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ alibaba ข่าวการหายตัวไปจากหน้าสื่อและพื้นที่สาธารณะของแจ็ค หม่า ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนในการรายงานข่าวสารในจีน ทางการจีนบอกว่าหากสื่อมวลชนรายใดในประเทศจะรายงานประเด็นข่าวเรื่องการสืบสวนสอบสวน บริษัทเทคโนโลยีจีนในการผูกขาดตลาด และรวมไปถึงเรื่องของแจ็ค หม่าจะต้องทำการขออนุญาตจากทางรัฐบาลจีนเสียก่อน ไม่นานมานี้ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรงเรียนสอนธุรกิจแจ็ค หม่าอะคาเดมี่ถูกรัฐบาลจีนสั่งห้ามรับนักเรียนใหม่ ซึ่งแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าเป็นเพราะรัฐบาลจีนมองว่ามหาวิทยาลัยของแจ็ค หม่าอาจไม่ได้สอนสิ่งที่เป็นไปตามแนวทางพรรคคอมมิวนิสต์จีน อันดับที่สอง เจ้าเหว่ย หรือที่ทุกคนรู้จักเธอจากผลงานชื่อดังที่สร้างชื่อให้เธออย่างละครเรื่ององค์หญิงกำมะลอ ชาวเน็ตจีนจำนวนมากต่างก็ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงนี้ผ่านโซเชียลมีเดียในประเทศจีนกันอย่างล้นหลามตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าพวกเขาไม่พบชื่อของเจ้าเหว่ยในทำเนียบนักแสดงจีน และค้นชื่อไม่พบบน Search Engine ต่างๆของจีน ส่วนผลงานการแสดงและผลงานอื่นๆในวงการบันเทิงก็ถูกลบออกจากแพลตฟอร์มวิดีโอจีนที่สำคัญหลายแห่ง เช่น Tencent Video และไอฉีอี้โดยเฉพาะไม่พบผลงานชื่อดังที่สร้างชื่อให้เธออย่างละครเรื่ององค์หญิงกำมะลอ มีการถอดผลงานของเจ้าเหว่ยออกไปจริง โดยกล่าวว่าพวกเขาได้รับคำขอจากทางการจีนในเวลาสั้นๆ และไม่มีการให้เหตุผลที่ชัดเจนจากการรายงานของ Global Times สื่อใกล้ชิดทางการจีน เผยข้อมูลที่อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าเหว่ยและสามีหวงยู่หลง เคยมีชื่อติดอันดับของหูร่นในทำเนียบมหาเศรษฐีรุ่นใหม่ระดับพันล้านดอลลาร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทั้งสองคนเคยลงทุนในธุรกิจภาพยนตร์ของบริษัท Alibaba Picture Group อันดับที่ สาม จางเจ๋อฮั่น เป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยจากซีรีส์เรื่อง Demon Girl ลิขิตรักปีศาจสาว และเรื่องที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกในไทยก็คือเรื่อง The Legend of หยุนซีหยุนซีหมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะ จางเจ๋อฮั่นดาราจีนที่ไปเยือนศาลเจ้ายากุซุนิกรุงโตเกียว สถานที่พิพาทระหว่างจีนและญี่ปุ่น มีสาเหตุเพราะศาลเจ้ายากุซุนินั้นเป็นอนุสรณ์สถานแห่งสงครามโลกครั้งที่สองและความขัดแย้งที่ได้จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามที่ถูกบิดเบือน ไม่แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของทางฝั่งญี่ปุ่น อีกทั้งยังเป็นสถานที่เก็บรวบรวมป้ายวิญญาณของทหารจากกองทัพญี่ปุ่น และเป็นที่สักการะดวงวิญญาณทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองรวมถึงจางเจ๋อฮั่นยังได้ถ่ายรูปคู่กับเดวี่ซูกาโนอดีตภรรยาประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซีย ที่เคยออกมาสนับสนุนผู้ที่เขียนหนังสือสังหารหมู่ที่นานกิง โดยมีเนื้อความปฏิเสธเรื่องดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งประเด็นอ่อนไหวและละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของชาติจีนและชาวจีนกับเหตุสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งอดีต เมื่อมีคนตาดีไปเห็นรูปในอดีต ช่วงเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว พระเอกหนุ่มคนดังได้ไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนที่ประเทศญี่ปุ่น และถ่ายรูปที่ศาลเจ้ายากุซุนิ แล้วโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยที่ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจโพสต์รูปในครั้งนั้นจะกลายมาเป็นชนวนเหตุ อันดับที่สี่ เจิ้งสวง นางเอกชื่อดังที่แจ้งเกิดในบทซันชายจากซีรีส์ที่คนทั้งเอเชียรู้จักอย่าง เอฟ โฟร์ ในปี สองพันเก้า แต่ความดังของเธอนั้นได้สิ้นสุดลง เพราะชาวเน็ตจีนไม่พอใจหนักมากกับเรื่องราวการอุ้มบุญของเธอ ในประเทศจีนถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงผิดบาป และข่าวนี้ทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นในเว่ยป๋อไปในเชิงลบทั้งหมด เจิ้งสวงที่สร้างเรื่องอื้อฉาวจ้างหญิงสาวอเมริกันอุ้มบุญลูกฝาแฝดแต่พอเด็กมีอายุครรภ์ได้เจ็ดเดือน ความสัมพันธ์ของเจิ้งสวงกับพ่อของลูกกลับเริ่มมีปัญหา เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะขอให้ทำแท้งลูก เรื่องนี้ไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวมาตั้งแต่ต้น แต่เมื่อกลายเป็นที่รับรู้ของสังคม ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของดาราสาววัย ยี่สิบเก้า ปีพังทลายลงทันที ทั้งประเด็นเรื่องการว่าจ้างให้หญิงอื่นมาอุ้มท้องแทนตัวเอง ซึ่งผิดกฎหมายจีน และเรื่องที่เธอต้องการจะทำแท้งลูกของตัวเองด้วยข่าวฉาวประเภทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในจีน ตั้งแต่นโยบายลูกคนเดียวในจีนได้ถูกยกเลิกเมื่อปี สอง พันสิบห้า และทางการจีนสนับสนุนการมีลูกครอบครัวละสองคนทำให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทะลุกราฟในรอบ สิบหก ปี นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอสามารถจ้างอุ้มบุญลูกได้ถึงสองคนและมีเอกสารที่รับรองที่บอกว่าเธอนั้นเป็นแม่โดยหลังเกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นแบรนด์สินค้าต่างๆได้ประกาศตัดความสัมพันธ์กับเจิ้งสวงทันทีโดยเฉพาะแบรนด์ดังอย่าง Prada ที่ประกาศยกเลิกสัญญากับเธอแต่เรื่องราวอื้อฉาวที่เกิดขึ้นก็ยังส่งผลไปถึงหุ้นของ Prada ในตลาดหุ้นฮ่องกงที่ตกลงทันที หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินสูงถึง หกร้อยสี่สิบ ล้านหยวนอันดับสุดท้ายฟ่านปิงปิงหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อองค์หญิงกำมะลอภาคหนึ่งในเรื่องเธอรับบทเป็นจินสัวสาวใช้คนสนิทของนางเอกซึ่งก็คือเจ้าเหวยนั่นเองซึ่งเป็นบทบาทที่โดดเด่นพอสมควรแล้วหลังจากนั้นฟ่านปิงปิงก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆฟ่านปิงปิงได้ถูกเจ้าหน้าที่ทางการจีนจับกุมและถูกตั้งข้อหาว่าจงใจหลีกเลี่ยงภาษีจากทางการจีนข้อกล่าวหาการหนีภาษีทำให้ฟ่านปิงปิงแทบจะหมดอนาคตในวงการอดีตนักแสดงที่เคยยืนหนึ่งเป็นดาราอันดับแรกสุดของวงการบันเทิงจีนอยู่นานหลายปีต้องจ่ายทั้งค่าปรับและยังถูกแบนอย่างไม่เป็นทางการจนแทบจะไม่ปรากฏตัวในหน้าสื่อจีนอยู่เป็นนานหลายปีจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมารับงานเป็นปกติสำหรับเรื่องที่เกิดอย่างกระทันหันนี้คาดว่าแต่ละคนจะจบลงด้วยดีและมีฟ้าหลังฝนที่สดใสเกิดขึ้นกับทุกคนทางเราขอเป็นกำลังใจให้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ส่งคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ